ไม่ต้องไปตามตลอดเลยไหนวันนี้เป็นไง มีการบ้านไหม
ไม่มี
มีการบ้านไหม
ไม่มี
ไหนดูขอดูกระเป๋าก่อนนะไหน ถอดกระเป๋าให้แม่ดูดิ นุกนี่ ตลอดเลยนี่อะไรนี่ของใครนี่ ฮะ ทำไมเล่นของแบบนี้เป็นผู้ชายนะเราน่ะนุก ฮะ ของใครนี่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาอ้ำอึ้งเลย ต้องเลย ไม่ต้องมาทำทีร้องไห้เลยเป็นหลายทีแล้วนิสัยตุ้งติ้งนี่แม่บอกให้เลิกเป็นนะ เข้าใจไหมโอเคไหม โอเคไหม ฮะ ดูหน่อยนะดูเพื่อนบ้านข้างๆนี้ดูดิ ฮะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องมาร้องเลย ไม่ต้องมาเก๊ก นี่ตีเลยนี่ ต่อไปอย่าเลิกตุ้งติ้งนะโอเคไหมโอเคไหมบอกแม่ก่อนโอเคสัญญากันมา สัญญาก่อนมา มาขัดไม่ได้แบบ ที่ดื้อนะเราเนี่ย โอเค ไปเข้าบ้าน ก่อน